นี่ออกมาสวยงามเลยเห็นไหมน้ำ พร้อมกับออกมาจากปากสิงโตพร้อมกับระบบการกรองนะครับโอเคครับ ทำปั๊ม ออกตรงนี้นะครับ ทำน้ำพุออกหัวสิงโต เขามีท่อมาให้แล้วตรงนี้เนาะ แต่ทีเนี้ยถ้าเราซื้อปั๊มมาต่อตรงเลย เราก็จะทำที่ กรองน้ำพวกนี้ไม่ได้เพราะว่าใช้ไปสักพักน้ำมันจะขุ่นแล้วก็มีตะไคร่แบบนี้ครับเขียวๆพวกเนี้ย เราก็เลยต้องซื้อปั๊มมา <coughs> ซื้อปั๊มมาตัวหนึ่งนะครับ อันนี้คือปั๊มนะครับ อันนี้ก็คือหาถัง มาสักอันหนึ่งเพื่อจะมาทำระบบกรองน้ำ ก็มีหินพวกนี้ครับหินภูเขาไฟถ่านพวกนี้ หาซื้อตามร้านหินนะครับหรือในเน็ตก็ได้เยอะแยะแล้วก็พวก ไอ้ผ้ากรองไฟเบอร์ผ้ากรองสำหรับตู้ปลาพวกนี้ครับ ทีนี้พอได้มาแล้วผมก็จะมาเจาะตรงหัวเนี่ยครับ เอาของเท่าที่มีในบ้านนะครับ ที่ผมเอาตัวนี้เพราะว่าเนี่ย หัวมันพอดีกับตัวที่จะไปสวมในหัว หัวสิงนะครับ ตรงนี้ก็รับน้ำจาก น้ำที่ผ่านการกรองมาแล้วจากตรงนี้ อันนี้คือทำมาแล้วนะครับ ปรากฏมันกรองน้ำดีข้างล่างถ้าเห็นเนี่ย มันก็จะเป็นพวกหินต่างๆหินกรองต่างๆในเน็ตจะมีขายนะครับ พวกหินภูเขาไฟหินสำหรับใช้กรองในตู้ปลาก็ใส่เข้าไปเป็นชั้นที่หนึ่ง แล้วก็ส่วนที่ต่อจากปั๊มก็คือตัวนี้ ปั๊มน้ำครับ ทีนี้เราก็ไปซื้อไฟเบอร์มา ตัดเป็นชิ้นๆไปนะครับ ชิ้นสี่เหลี่ยมพอดี ยัดเข้าไปใน ไอตัวที่เราทำกองขึ้นมา เนี่ยครับตัดมาแล้วก็ ตัดมันเป็นก้อนๆยัดเข้าไป ตัดประมาณนี้ครับ ตัดเป็นก้อนๆเนี้ย แต่แล้วแต่จะใส่ยังไงนะครับ ตัดเป็นก้อนๆเนี้ย หรือจะใส่ไปทั้งอันนี้ก็ได้ยัดเข้าไป แต่ผมว่าตรงนี้มันจะมีช่องว่างน้อยหน่อย ใส่เป็นก้อนนี้ไปนะ เดี๋ยวไปดูกันครับ โอเค ทีนี้เราได้ไฟเบอร์มาแล้ว เราก็มาใส่กับไอ้ ถังน้ำที่เราเตรียมไว้นะครับ ข้างล่างชั้นแรกก็จะเป็น พวกหินถ่านพวกนี้ครับ กองสักชั้นหนึ่งหนึ่งในสามของ ตัวนี้ แล้วแต่ดีไซน์เลย อันนี้ผม ประมาณหนึ่งในสามของถัง แล้วก็ที่เหลือเราก็ตัดไฟเบอร์นะครับ ยัดเข้าไป นี่ ไฟเบอร์ยัดเข้าไป ไฟเบอร์ยัดเข้าไป นี่ครับ ยัดเข้าไป ยัดเข้าไป ตัดเป็นชิ้นเล็กๆอ่ะ ผมลองตอนแรกผมใส่ไปทั้งแผ่นเลยอ่ะ มัน มันมีช่องว่างเยอะ ผมก็เลยตัดไปชิ้นๆใส่ไปน่าจะดีกว่า เราก็เอาไม้มากระทุ้งมันหน่อยนะครับ ไม้มากระทุ้งมันหน่อย ให้มัน ให้มันแน่นๆ เนี่ย ไม้มันดันเข้าไปให้แน่นๆ ผมต้องไปตัดมาอีก ใส่ให้มันไม่มีช่องว่าง ถ้าแบบนี้มันจัดระเบียบได้ง่ายกว่า ตัดให้มันเป็นก้อนๆ แล้วก็ยัดไป แล้วค่อย เอาไม้กระทุ้งมันให้มันมีช่องว่างน้อยๆหน่อย เดี๋ยวไปตัดมาอีกครับ นี่ ทีนี้เราก็ใส่เต็มแล้วครับ ไฟเบอร์ <coughs> ก็เรียบร้อยก็ปิดฝา ฝาที่เราเจาะไว้ ใช้มีดเจาะหรือ ใครมีสว่านก็เจาะก็ได้ครับ เป็นรูเงี้ย แล้วก็ ปิด เรียบร้อย นี่ก็เหมือนกันเจาะ เจาะตรงนี้คือปั๊มเข้า ตรงนี้คือน้ำออก ทีนี้เราไปดูกันพอประกอบจะเป็นยังไงนะครับ มาครับ มาประกอบปั๊มกัน อันนี้ มันตัวจริงๆตัวปั๊มก็มีฟิลเตอร์กรองอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า มันเอาไม่อยู่ เพราะว่าเนี่ย จะเห็นว่าเนี่ยครับ ตะไคร่สาหร่ายเต็มไปหมดเลย โอเค อันนี้คือลักษณะการวางของผมนะครับ ผมก็จะวางประมาณนี้ เสร็จแล้ว ตรงปลายท่อปั๊มมันก็จะมี สายน้ำนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะมาต่อกับไอ้ถังน้ำที่เราทำที่กองไว้กันนะครับ โอเค ทีนี้มาดูนะครับ วิธีใส่ อันนี้จากปั๊มใช่ไหมสายท่อนี้ อันนี้ท่อที่เราเจาะไว้ในถังน้ำเรานะครับ เพื่อจะผ่านระบบกรองของเรา ก็ยัดเข้าไปเลยครับ ใครมีฝีมือทำดีกว่านี้ก็ได้นะครับ ผมทำได้ประมาณนี้ นี่ ก็คือปั๊มเข้าตรงนี้ ส่วนตรงนี้หัวมันเราจะไปเข้าต่อกับ ต่อกับตัวออกน้ำออกจากหัวสิงนะครับ มาดูกันนะครับ นี่ มันจะมีน้ำออกจากหัวสิงนะครับ ท่อที่เป็นน้ำออกจากหัวสิงคือท่อนี้ เนี่ยท่อนี้ครับ นี่เห็นไหม เราก็มาเสียบ เสียบกับตรงนี้ นี่ นี่นะครับ มันก็จะเสียบกับตรงนี้ นี่ นี่ครับยัดเข้าไป โอเค เรียบร้อย มันก็จะได้รูปร่างประมาณนี้ครับ เดี๋ยว พอเปิดวาล์วแล้วเนี่ย ก็จะเห็นระบบการทำงานมันนะครับ เดี๋ยวผมไปเปิดวาล์วก่อน โอเค ทีนี้ การต่อคือปั๊มเนี่ยนะครับ ปั๊มตัวนี้นะครับ ต่อเข้ากับ ตัวกรองเห็นไหมฮะ แล้วตัวกรองก็ไปเข้ากับสายที่ออกหัวสิงอันนี้นะครับ นี่ นี่ครับ น้ำเข้าสู่ระบบแล้ว มันก็จะทยอยไหลมาแล้วนะครับ ผมเปิดวาล์วก่อน เปิดวาล์วตรงนี้ นี่เปิดวาล์ว เปิดวาล์วเรียบร้อย เรียบร้อยครับ พอจัดระเบียบทุกอย่างเข้าระบบเรียบร้อยแล้ว ต่อหัวเรียบร้อย น้ำก็ไหลแล้วครับ อย่างไงครับ น้ำก็จะใสขึ้นนะครับ น้ำก็จะใสขึ้นเพราะผ่านผ่านระบบการกรอง ทีนี้วิธีเราดูว่ามันสกปรกหรือยังก็ดูว่าถ้ามันดำอ่ะ เราก็ถอดมาล้างแบบที่ทำอ่ะนะครับ เนี่ยครับ เวลามันดำมันก็จะดำประมาณเนี้ย เนี่ยดำประมาณเนี้ย ก็ถอดมาล้างง่ายๆครับ ลองทำดู นี่ออกมาสวยงามเลยเห็นไหมน้ำพร้อมกับออกมาจากปากสิงโตพร้อมกับระบบการกรองนะครับโอเคครับผมสวัสดีครับ อันนี้คือปั๊มนะครับ อันนี้ก็คือหาถัง มาสักอันหนึ่งเพื่อจะมาทำระบบกรองน้ำก็มีหินพวกนี้ครับ หินภูเขาไฟถ่านพวกนี้ หาซื้อตามร้านหินนะครับ หรือในเน็ตก็ได้เยอะแยะ แล้วก็พวก ไอ้ผ้ากรองไฟเบอร์ ผ้ากรองสำหรับตู้ปลาพวกนี้ครับ ทีนี้พอได้มาแล้วผมก็จะมาเจาะตรงหัวเนี่ยครับ เอาของเท่าที่มีในบ้านนะครับ ที่ผมเอาตัวนี้เพราะว่าเนี่ย หัวมันพอดีกับตัวที่จะไปสวมในหัว หัวสิงนะครับ ตรงนี้ก็รับน้ำจาก น้ำที่ผ่านการกรองมาแล้วจากตรงนี้ อันนี้คือทำมาแล้วนะครับ ปรากฏมันกรองน้ำดีข้างล่างถ้าเห็นเนี่ย มันก็จะเป็นพวกหินต่างๆ หินกองต่างๆ ในเน็ตจะมีขายนะครับ พวกหินภูเขาไฟหินสำหรับใช้กรองในตู้ปลา ก็ใส่เข้าไปเป็นชั้นที่หนึ่ง แล้วก็ส่วนที่ต่อจากปั๊มก็คือตัวนี้ ปั๊มน้ำครับ